อ๋อสวัสดีครับ วันนี้ป้ากันอย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ มีเมนู ยำ ขนมจีนยำขนมเส้นนะครับ ฝากกันเช่นเคย กำลังไปกราบมาประเดี๋ยวนะครับ เฮ้ยป้ากันเลยครับเนาะ ไปเลยครับ สวัสดีครับเดี๋ยวมาดู อาหารยำนะครับเนาะส่วนผสมมีอย่างพ่องได้ดูกันแล้วครับ อันนี้ขนมเส้นนะครับขนมจีน เกือบกิโลครับนี่ อันนี้จัดใหญ่ๆเลย อันนี้ปลาทูนะครับเอาทอดก่อนนะครับปลาทูวันนี้ยำยำขนมเส้นใส่ปลาทูนะครับ ปลาทู อันนี้เครื่องปรุงครับอันถั่ว บ่ได้ลวกนะครับเลยใช้ดิบๆเลยสดๆอืม อันนี้อัน เอ่อผักชีฝรั่ง แล้วก็ใส่อันมะเขือส้มนะครับแล้วก็หอมขาดไปแล้ว หอมแดง อันนี้ผมเอาน้ำ ไอ้ น้ำหอมดองครับพริกป่นวันนี้ใส่พริกป่นครับนะ ได้ยังครับ เดี๋ยวยำหมดเลยครับเนาะ เลย ใส่น้ำปลาไปเลยครับเราต้องกลัวเกมครับเดี๋ยวเราใส่ น้ำไอ้หอมดองไป สัดส่วนอย่างได้แล้วแต่ชอบนะครับเนอะ ใส่น้ำแห้งหน่อย เพื่อความหอมความนัวไม่รู้ นี่นะครับ ของลำผงชูรส ฮะ ใส่น้อย โอ้มันน้อยเลยเป็นช้อนแล้วนะ เอาละครับ พริกโอ้โห
ป่นเลย เอาตามชอบใส่นะครับเนี่ย นี่ไปก่อน เดี๋ยวแบบเผ็ดเดี๋ยวก็แห้ง น้ำหอมดอง ใส่ครับ คนให้เข้ากันก่อน ครับเส้นลงเลยเดี๋ยวก็เอาเครื่องนั่นลงเอ้ยเอามะนาวก่อน อ่ะกินเดียวกันนะครับนะเดี๋ยวลองกินเขาก่อน อืมจ้า อืม ถ้ากดนะครับแล้วเส้นมันจะ ปด เอาเอาลงนะครับอันนี้ อืมโลเลย หนักเครื่องหนักเครื่อง
ต้องจิ้มดูก่อน มือนะครับ อ๋อ หมอครับ อ๋อ เยี่ยมครับ ได้ตีละ สวัสดีครับวันนี้มาปะกันเช่นเคยนะครับเนาะกับเมนู ยำขนมเส้นครับ วันนี้ยำขนมเส้นใส่ปลาทูนะครับนี่วันนี้ อ่ายำใส่ปลาทู ปลาทูทอด โจโจ้เลยวันนี้ เหมือนเช่นเคย <laughs> เอาละครับมาอู้กันเลยนะครับเนาะ จัดเลยดีกว่า ผู้นักเจ็บคอไว้ เดี๋ยวจะเป็นโควิดนะครับเนาะ <laughs> เอาละครับ ยามแรง ฝนก็จะตกแล้วโอ้ยกินทำคลิปมาได้ฝนมาสรวจ เพราะอันนี้ ยำสดๆเลย อืม ข้าวหมูนะ อืมอืม เอาละครับหมูเลย อืม อืมคำใหญ่ครับมั้ง
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
อืม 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 อืมครับข้าวหมูหมอครับ ไม่หมูเลยมัน อ่ะเอานี่ อืม คำใหญ่ๆใช้โตๆจัดไป
Oh no!
อืม ก็วันนี้ ได้อิ่มไป สองวันมาครับเนี่ย
Wow.
อืม เอาแล้วครับฝนตกแล้ว อ๋ออันนี้ ลำครับ อันนี้ก็เป็นเมนูยำแห่งอย่างหนึ่งที่ คนชอบกินกันนะครับเนาะ ใครที่ดูแล้วใครไปแย่กินก็ลอง ไปทำดูครับเนอะ ตามที่คลิปนะครับไม่ยากนะครับ ทำง่ายๆ เอาละครับ วันนี้ก็ผมจะขอปอตี้กันนะครับ ถ้าใคร ดูแล้วชอบก็ กดไลค์กดติดตามกันได้นะครับนะกด ซับสไครบ์ กันได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับเนาะ ที่จะทำคลิปต่อๆไป วันนี้ผมก่อน จะขอปอตี้กันนะครับ ขอปิดคลิปไว้ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเหลือนี่เดี๋ยวซ้ำให้ก่อน ซ้ำหน่อย เอาละครับสวัสดีครับ